สำนักงานเกษตรอำเภอชุมแสง ได้ดำเนินการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ Field Day ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สปก.เครือข่าย บ้านไผ่ขวาง หมู่ที่ สิบ ตำบลไผ่สิงห์ อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ โดยได้รับเกียรติจากว่าที่ร้อยโทอุทิศคงรอด นายอำเภอชุมแสง เป็นประธานเปิดงาน วัตถุประสงค์ในการจัดงาน หนึ่ง เพื่อเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้เข้ามาเรียนรู้รับทราบเทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆ ช่องทางการตลาด ข้อมูลข่าวสาร และการเลือกใช้เทคโนโลยีที่มีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ สอง เพื่อสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเกษตรกรในการพัฒนากิจกรรมการเกษตรของพื้นที่ สาม เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเกษตรกรด้วยกันเอง รวมทั้งนักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละสาขาของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การจัดงาน Field Day ในครั้งนี้เป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตพืชใช้น้ำน้อยได้แก่มันเทศ โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วย สี่ สถานี ดังนี้ หนึ่ง สถานีการเตรียมดินและการปลูก เป็นการสาธิตเกี่ยวกับการเตรียมดิน การยกร่อง การเตรียมยอดพันธุ์ และวิธีในการปลูกมันเทศ สอง สถานีการบริหารจัดการน้ำ เป็นการสาธิตการให้น้ำแบบน้ำหยด การวางระบบน้ำ และระยะเวลาการให้น้ำที่เหมาะสม สาม สถานีการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน เป็นการให้คำแนะนำในการป้องกันกำจัดโรคและศัตรูพืชที่สำคัญของมันเทศ สี่ สถานีการใช้ปุ๋ย เป็นการสาธิตการใช้ปุ๋ยตามความต้องการของมันเทศได้แก่ประเภทของปุ๋ย สูตรปุ๋ย และวิธีในการให้ปุ๋ย และมีหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมจัดกิจกรรมดังกล่าว
หนึ่ง สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดนครสวรรค์ สอง สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครสวรรค์ สาม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครสวรรค์ สี่ ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดนครสวรรค์ ห้า สำนักงานประมงจังหวัดนครสวรรค์ หก สำนักงานปศุสัตว์อำเภอชุมแสง เจ็ด ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคกลาง แปด สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดนครสวรรค์ และ เก้า สำนักงานเกษตรอำเภอชุมแสง ได้สนับสนุนปุ๋ยน้ำเพื่อฉีดพ่นพืช
อ่าเพื่อสร้างรายได้หมุนเวียน ได้ทั้งปีเนาะแล้วก็ลดปัญหาการขาดแคลนน้ำในทางการทำนา อ่าแล้วลดปัญหาระบาดของโรค และศัตรูพืช และมีตลาดรองรับผลผลิตที่เราทำ ในในเรื่องมันเทศหรือมันแครอทประมาณนี้ครับ ครับก็ที่ผมปลูกเลยอ่ะก็คือมันแครอท และมันผักกาด มีสองสายพันธุ์ที่ตอนนี้ตลาดนิยม ครับ แล้วอายุวันเก็บเกี่ยวทั้งสองทั้งสองสายพันธุ์เลยมันแครอทกับมันผักกาดเนี่ยอยู่ที่ไม่เกินเก้าสิบวัน หรือประมาณสามเดือนนะครับ ผลผลิตณตอนนี้ก็คือไร่หนึ่งสามตันห้าถึงสี่ตัน ครับราคาผลผลิตต่อกิโลกรัมละตอนนี้อยู่ที่หกบาท แต่ถ้ามันผักกาดอยู่แปดบาทถึงเก้าบาท ครับ ต้นทุนการผลิตมันเทศเนี่ยก็คือเรา คือเริ่มต้นอ่ะเราจะมีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยนึงแต่หลังจากนั้นพอครั้งสองครั้งสามเนี่ยต้นทุนเราไม่ได้ไม่ต้องทำอะไรละ มันเป็นของอุปกรณ์เก่าที่เรานำมาใช้ได้สองครั้งถึงสามครั้ง ในในในอุปกรณ์ที่เราซื้อต่อครั้งหนึ่งครับประมาณนั้นครับ ครับจากประสบการณ์ที่ผมปลูกมันเทศมาแล้วประมาณหกปีครับผมคิดว่าสร้างรายได้อย่างมั่นคงคือหนึ่งเรามีมีเงินหมุนเวียน ใช้ทั้งปีเนาะแล้วจากนั้น อีกทั้งยังใช้น้ำน้อยมันเป็นระบบน้ำหยด จึงอยากเชิญชวน เกษตรกรทุกท่านที่สนใจมาศึกษาดูงานได้ณศูนย์สปก.เครือข่าย หมู่สิบบ้านไผ่ขวางตำบลไผ่สิงห์อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ครับ ผมยินดี ให้คำแนะนำฟรี ตลอดงานครับ